สวัสดีครับ มาเจอกับโค้ชพี่เอครับ วันนี้เป็นวัน หยุดวันเสาร์ทุกคนหลายๆคนไม่แน่ใจว่าตื่นหรือยังนะครับ เราก็จะมาเหมือนเดิมคือจะมาลดพุงกัน วันนี้มีเทคนิคดีๆที่อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดื่มน้ำกันบ่อยๆนะครับ เพราะว่าการดื่มน้ำบ่อยๆนะครับ เราจะทำให้ร่างกายเราสดชื่นกระปรี้กระเปร่าประโยชน์มากมายเลยครับ แล้วที่สำคัญก็คือระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่าย รวมถึงเรื่องของการ เผาผลาญไขมันที่จะลดพุงกัน ได้นะครับ ลองมาดูกันครับว่าเทคนิคดีๆจะทำยังไง ซึ่งเพื่อนๆเอาไปใช้ได้เลยครับ ง่ายๆแค่นั้นเอง ก่อนอื่นสำรวจกันครับ วันหนึ่งเราทานน้ำกัน บ่อยๆแค่ไหนและเพียงพอหรือเปล่านะครับ ตัวผมเองก็ตอบเลยว่าไม่เพียงพอครับ เราต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราให้ได้นะครับ ซึ่งการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ย เหมือนจะยากนะครับ แต่ถ้าเรามีอะไรที่คอยกระตุ้นเตือนใจเราเสมอเราจะไม่ลืม แล้วเขาบอกว่าถ้าเราทำเป็นประจำๆแล้ว มันจะทำให้ เรา มีพฤติกรรมที่ทำเป็นนิสัยได้นะครับ ก็เลยมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่อยากจะให้เพื่อนๆ ข้อแรกเราควรจะต้องดื่มน้ำทุกๆชั่วโมงนะครับ ก็ควรจะต้องมีการเตือนกันครับ ทุกชั่วโมงควรจะดื่มน้ำ สิ่งที่ผมทำอันนี้ครับ อันนั้นนี่เองครับ เพื่อนๆมีอยู่แล้วครับ โทรศัพท์มือถือ เราสามารถตั้งเวลาปลุกในโทรศัพท์ได้ครับ ตั้งเวลาเลยครับ ทุกๆชั่วโมงให้เขาเตือนขึ้นมา เพื่อจะได้รู้ว่าถึงเวลาการดื่มน้ำแล้ว เห็นไหมครับ เทคนิคเล็กๆง่ายๆที่เพื่อนๆเอาไปใช้ได้เลย เทคโนโลยีที่ทุกคนมีอยู่แล้วในมือนะครับ ตั้งเวลาเลยครับ ทุกชั่วโมง เตือนขึ้นมาปุ๊บก็ดื่มน้ำนะครับ เทคนิคที่2นะครับ ที่เพื่อนๆควรจะหามาไว้ครับ ก็คือกระติกน้ำนั่นเอง การที่มีกระติกน้ำจะช่วยทำให้เรานึกถึงได้ว่าถึงเวลาเราต้องจิบน้ำแล้ว แค่จิบ นิดนึงครับ บ่อยๆ จะทำให้ร่างกายเราสดชื่น กระชุ่มกระชวย ไม่เพลียนะครับ โดยเฉพาะคนที่นอนน้อยๆ นอนดึกๆ นอนไม่เพียงพอ การดื่มน้ำจะช่วยทำให้ร่างกายเรา กลับมาฟื้นฟูดีขึ้นนะครับ งั้นหามาเลยครับ กระติกใบเล็กๆ ให้พกติดตัวใกล้ๆตัว มันจะช่วยทำให้เตือนใจและเราไม่ลืมการดื่มน้ำ เห็นไหมครับ เทคนิคง่ายๆ ตั้งนาฬิกาปลุกก็ได้ หรือตั้งจากโทรศัพท์ก็ได้ และมีกระติกเล็กๆอีก1ใบ ทำอย่างนี้บ่อยๆ มันจะกลายเป็นพฤติกรรมที่เราดื่มน้ำได้โดยที่ ไม่ ต้องกลัวการดื่มน้ำไม่เพียงพอนะครับ ร่างกายสุขภาพจะได้แข็งแรง เทคนิคง่ายๆ แค่นี้เองครับ เอาไปลองปรับใช้ดู และสุดท้ายนะครับ ก็ต้องดูแลร่างกายกันด้วย กลูตาไทโอนที่จะช่วยบำรุงตับเราครับ นอกจากดื่มน้ำแล้วนะครับ ต้องออกมาดื่มน้ำแล้ว ก็ ต้อง บำรุงตับด้วยครับ แค่นี้เองนะครับ อย่าลืมครับ สวัสดีครับ คุณดำรงนะครับนะ ดื่มน้ำเยอะๆครับ ดื่มน้ำเยอะๆและบำรุงตับกันครับ ย้ำครับ กระติกน้ำ นาฬิกาหรือโทรศัพท์ปลุกเวลาทุกๆชั่วโมงครับ ดื่มน้ำและ ตื่นบ่อยๆนะครับ จะทำให้ร่างกายสดชื่น และแถมด้วยกลูตาไทโอน บูมกลูตาช็อต แค่นี้สุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรงนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราเอาไปปรับใช้เพื่อร่างกายของเราเอง เราต้องปรับเอง นะครับ เล็กๆน้อยๆเราจะมีสิ่งดีๆอย่างนี้มาให้กับเพื่อนๆทุกวัน ติดตามชมกันนะครับ ดูแลสุขภาพครับ โค้ชพี่เอ สวัสดีครับ